มาครับ
เออ
ก็ ต้องบอกพี่เขานะครับว่าจะมากินมาเกิน <laughs> อาจจะยากหน่อยครับผมก็ ให้พี่เขาไปติดตามในหนังสืออะไรอย่างนี้แล้วกันครับถ้ามีโอกาสถ่ายอีกนะ
อืมแต่ว่ามีติดต่อหรือว่ามีแบบว่าโทรมาทางผู้จัดการหรืออะไรอย่างนี้มีแอบถามบ้างไหมคะ
อืมสำหรับเราเพิ่ง เออมีแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีนะฮะไม่มีนะฮะ
เออเออเออ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแซวในอินสตาแกรมอะไรพวกนี้ครับผม
สำหรับเราถ้าสมมติว่าเขาแบบว่าเขาติดมาติดต่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบว่าเราพูดคุยก่อนไหมหรือยังไง
ก็คงจะต้องปฏิเสธเลยครับผม
เออเงินก็ไม่เอาใช่ไหม
อาจ ไม่เอาครับไม่เอาครับอาจจะไม่ได้พูดคุยครับผม
เออ
อืม
คือ ก็ไม่ค่อยซีเรียสอะไรนะครับผมใช่ฮะ
อืม
สำหรับตัวมิกจะไปติดตามดูไหมครับข่าวที่ออกมามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเป็นใคร
อยากรู้แล้วครับอยากรู้แล้วครับ
เออ
อืม
อยากเข้าไปดูฮะ
จะมีฟอร์มไหมเพราะเวลาพาดหัวมันก็แรงเหมือนเขียนเกินโอเวอร์เกินจริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อก็สำหรับผมไม่ซีเรียสมากนะครับผมเพราะว่า
อืม
เรามันก็ต้องมีข่าวอะไรอย่างนี้เข้ามาบ้างนะครับผมเราก็ต้องรับฟังแล้วก็ ปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธนะครับผม
อืม
จะมีไหมครับแฮนโชว์เซ็กซี่อีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วงนี้ก็มีเข้ามาบ้างนะครับผมมีมาทาบทามแต่ก็ยังไม่
อืม
100% ครับยังไม่ confirm ครับผมต้องรอก่อนครับ
เออ
แต่เราก็สนใจอยู่เหมือนกัน
ก็ตอนนี้ก็เริ่มอาจจะมีบ้างครับเราก็สนใจตอนนี้ก็เร่งฟิตหุ่นรอครับ
อ่า
ก็อย่างที่น้องบอกแหละค่ะว่าตอนแรกที่ได้ยินนะคะตกใจแล้วก็รู้สึกแปลกใจดีเฮ้ยว่ามีคนมาทุ่มให้เราด้วยเหรอ
ครับ ครับ เออ
เงินล้านเนี่ยนะคะต้องบอกเขาไปว่าอาจจะยากหน่อยนะคะเพราะว่าให้เขาเนี่ยไปติดตามหนังสือดีกว่า
อืม
น้องบอกว่าน้องยอมเก็บเงินล้านไว้ก่อนนะคะเก็บหัวนมตัวเองไว้ก่อน
ครับ
<laughs> นะแล้วก็เรื่องที่บอกว่านะคะหนังสือเนี่ย
<laughs>
จะมีการฟ้องร้องไหมเขาบอกว่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะครับมันต้องดีมีข่าวเข้ามาบ้างครับสำหรับการเป็นนักแสดงหรือว่าดารานะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆไป
ครับ อืม
ในเมื่อในไหนก็โดนถามเรื่องนี้แล้วจะมีเซ็กซี่มาตอกย้ำไหมเขาบอกว่าช่วงนี้ก็มีเข้ามาบ้างครับแต่ว่ายังไม่ได้
เออ
confirm
อืม
อาจจะมีสนใจบ้างนะเดี๋ยวว่าต้องรอฟิตหุ่นอีกสักนิดนึง
โอเคเราติดตามแล้วกันนะครับมายังนะฮะนี่แค่หัวนมนะครับ
นี่ขนาดยังไม่ฟิตนะ หัวนมนะคะถ้าฟิตปุ๊บถ่ายปั๊บ
เดี๋ยวรอติดตามข่าวกันต่อไป
ว่าจะเป็นหัวอะไรต่อ
มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มครับที่โดนมือดีฮะตัดต่อนะครับสำหรับหนุ่มกัสเบลเพราะว่าโดนมือดีตัดต่อรูปโชว์ของลับนะฮะเจอห่นุ่มกัสเบลเราต้องถามเลยว่ารู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะกับที่โดนการตัดต่อแบบนี้นะครับแล้วก็ซีเรียสหรือเปล่ากับข่าวที่ออกไปนะครับกลัวคนจะมองว่าเฮ้ยมันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เห็นเขาว่าหลังจากภาพหลุดออกไปปุ๊บ
จ้า นี ค่ะ นะ ค่ะ
งานเข้าเลยนะครับ
ทำไมคะ
มีติดต่อถ่ายเซ็กซี่ด้วยนะฮะ
อายา
จะจริงหรือไม่จริงไปติดตามกันครับ
เออมีมือเดียวภาพเราไปตัดต่อโอ้ทนเล่าสุดยอด
อ๋อ เป็นไงฮะ รู้สึกไงครับ เห็น จริงเหรอ
<laughs>
แต่อยากบอกว่ามันเบ้ผิดอะดิ
เออ
มันอะไรนะฮะ ผมว่าของจริงมันต้องลองดูนะฮะเราเลยนะครับ ก็ ออกมาแก้ข่าวกันดีกว่าว่ามันไม่ใช่รูปผมครับ เพราะว่ารูปจริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในอินสตาแกรมครับ
อืม
ครับผมก็มี
ภาพที่เราเปลือง
ไม่ได้เปลื้องคือวันนั้นผมเล่นฟิตเนสเสร็จใช่ไหมด้วยความแบบเหมือนเราก็อยากแบบเฮ้ยดูหุ่นตัวเองก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ใส่เป็นผ้าขนหนูใช่ไหมรูปนั้นแล้วเหมือนว่าถ่ายเสร็จก็เฮ้ยโอเคเราก็เลยเอาลงอินสตาแกรมแล้วอยู่ดีก็มีพี่อีกประมาณ 3-4 วันก็มีรุ่นพี่บอกเฮ้ยเห็นรูปตัวเองยังว่าแบบมีคนไปตัดต่ออะไรเงี้ยผมก็ตกใจพอเห็น ก็ขำครับ
อืม
ลั่นบ้านเลยว่าเฮ้ยมันเบ้ผิดแล้วมันก็ นะครับผมประมาณนั้น
แต่ว่า
<laughs> อะไรนะ เอ๊ะ
มัน
มันเอียง
เอียงผิด
นั่นนะฮะ นะครับคำครับ
แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ถึงขั้น
ไม่ซีเรียสครับก็รู้สึกว่ามันตลกดีครับ
พ่อแม่เราว่าไง
รู้สึกโกรธตรงที่แบบเฮ้ยมันดำจังอะไรอย่างเงี้ย
ดำ มันไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเนียนนะผมตอนแรกผมเห็นครั้งแรกโหแบบเก่งมากคนที่ตัดต่อนะครับยอมรับจริงว่าถ้าเกิดมีรูปต่อไปก็ขอให้ข่าววันนี้นิดนึงนะครับครับผม
เป็นใครต้นตอ
สืบไหมหรอ มันรู้สึกว่ามันทุกคนก็โดนนะครับเพราะว่าคนนู้นคนนั้นก็โดนผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมมองเป็นเรื่องที่มันตลกมัน ก็จบผ่านไปได้ คิดไหมไอ้วันแรกอะตกใจแล้วก็อยากจะแบบอยากรู้เหมือนกันว่าใครทำอะไรเงี้ยแต่ก็พอหลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องนิดเดียวครับมันไม่ใช่เรื่องที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าตัวเราเสียด้วยอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่รูปเราเองไงครับ ผมรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำเพราะว่าหลังจากนั้นผมก็มีงาน ถ่ายแบบครับ ได้ถ่ายแบบอะไรเงี้ยครับก็ได้ถ่ายแบบโชว์เลยนี่โชว์เลยแต่ไม่ ได้โชว์อะไรครับก็คือโชว์ body อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยทำให้เราได้งานขึ้นอะไรเงี้ยครับ limit เท่าไหร่แล้วครับก็ summer ครับก็อยากแบบเป็นมันก็คงเป็นว่ายน้ำอยู่แล้วคงไม่ได้ถอดหมดอะไรเงี้ยครับ สำหรับผมน่าจะฮือฮาเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยก็อยากจะฝากด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ
เขามี reference เป็นท่าเป็นอะไรอย่างงี้มาให้เราดูหรือยังคะ
ก็เคย โอ้
จะสะพานหรือเปล่าหรือจะยังไง
ท่านั้นจะยากไปนะฮะก็คงอาจจะแบบ นะมีดึงลงอะไรบ้างแต่ก็คงแบบไม่ได้วาบวิวจนแบบเป็น X อะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้ค่าตัว
attitude ครับ
อย่างนี้ค่าตัวประมาณกี่หลักครับ
ครับ ค่าตัวก็ โอเคอยู่ครับก็โอเคอยู่ครับ
แสดงว่าเราตัดสินใจรับไม่นานใช่ไหมครับ
รับไม่นานรับก็ พอมีรูปหลุดแล้วใช่ไหมครับก็อีกไม่กี่ไม่ใช่ก็อีกไม่กี่วันก็มีคนโทรมาสอบถามแล้วก็เราก็เลยโอเคเลยครับ
ต้องขอบคุณลูกหลุดเนาะที่ทำ
ครับ ใช่ต้องอะไรนะฮะ เอาเลยเหรอ <laughs> ถ้าก็ เอาดีด้านนี้ไหมก็ แล้วแต่ครับโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้อะไรเงี้ยครับก็เราก็ต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ครับเพราะว่าเราเป็นเด็กช่องเลยก็ต้องขอคำปรึกษาจากท่านถ้าเกิดท่านโอเคเราก็ ลุยเต็มที่ครับ ใช่ครับก็ต้องขอบคุณคนนั้นมากๆครับครับ
นะฮะก็ขอแก้ข่าวหรือเขาบอกว่าจริงๆแล้วรูปนั้นไม่ใช่รูปผมเลยนะฮะว่าแต่จริงๆอ่ะคือครึ่งบนเนี่ยใช่รูปเขานะฮะก็คือเล่นฟิตเนส
ค่ะ เออ เป็นเขาแต่ไอ้ครึ่งล่างเนี่ยครึ่งล่างเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
ครึ่งล่างไม่ใช่นะฮะ
คือมันยังไงคะเล็กไปใหญ่ไปหรือ
มันเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันเล็กหรือว่ามันใหญ่ไปนะฮะแล้วก็เขาว่าเนี้ยก็จริงๆไม่ซีเรียสมองว่ามันขำๆมากกว่าคือมองแบบ
เออ ค่ะ เออ
เฮ้ย มันก็
มันโดนกันทั้งนั้นแหละนักแสดงผู้ชายอ่ะ
โดนเยอะนะฮะแล้วก็จะฟ้องร้องหรือเปล่าเขาบอกจริงๆไม่ฟ้องร้องหรอกก็ถือว่าปล่อยไปดีซะด้วยงานเข้าฮะสำหรับ
ค่ะ ค่ะ เออ
เร็วๆนี้ฮะติดตามกันได้นะครับสำหรับกัสเบลนะสำหรับหนังสือ
จ้ะ
Attitude นะครับก็ออกแนวโชว์เซ็กซี่ body หน่อย
ซิกแพค body นิดหน่อยสำหรับสุภาพบุรุษนะคะก็ติดตามน้องกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวไปดูว่าเอารูปจริงกับรูปที่โดนตัดต่อเนี่ยเปรียบเทียบกันดูนะ
เดี๋ยวรอติดตาม ครับ ดูเฉพาะช่วงบนนะบอกก่อนเขาไม่ได้เปิดช่วงล่างนะฮะไปถ่ายเนี่ย
ว่าอัน ดูเฉพาะ ดูเฉพาะช่วงบน
ช่วงบนนะฮะดูด้วยว่ารูปนั้นจริงหรือเปล่า
นั่นนะสินะมาปิดท้ายอีกหนึ่งสาวดีกว่าค่ะสำหรับน้องทัพทิมอัญญรินของเราที่ก็ไปร่วมงานพิธีไหว้ครูด้วยนะคะในงานนี้นะคะก็มีโอกาสได้เจอตัวน้องทัพทิมค่ะก็เลยต้องขอถามถึงความรู้สึกน้องเลยดีกว่าค่ะหลังจากที่เล่นเป็นนางเอกละครเย็นมาหลายเรื่องแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ครั้งนี้ค่ะได้เล่นเป็นนางเอกเรียกว่าเต็มตัวนะคะสำหรับละครภาคค่ำค่ะกับลีลานะคะลีลาวดีเพลิงนี่นะคะน้องเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็เห็นบอกว่าเรื่องนี้น้องต้องร้องเพลงด้วยต้องไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมไหมนะคะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มสเตฟานอยากจะรู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะจะยุติไหมหรือว่าจะชะลอไปหลังจากที่หนุ่มสเตฟานเนี่ยมีข่าวออกมาว่ากำลังไปคั่วสาวคนอื่นอยู่
อืม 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 ครับ คือมีสาวมีข่าวว่าควงสาวขึ้นคอนโด
นั่นไงนั่นไงอ่ะงานนี้เดี๋ยวไปฟังทัพทิมเขาตอบค่ะ
ครับ
เรียกว่าถือว่าเป็นนางเอกแบบเรื่องแรกเลยไหมคะ
ก็ เป็นนำเรื่องแรกค่ะใช่
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เต็มที่
เต็มที่ค่ะ ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะดีทั้งดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แอบกลัวด้วยนิดนึง <laughs> มันเป็นแบบเหมือนกับหลายๆความรู้สึกอะค่ะ
แอบกลัวเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับทีมร้องเพลงหรือว่า
ร้องเพลงก็กลัวเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยตามบทคือจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากเสียงนี่แบบสะกดคนทุกคนสะกดให้แบบผู้ชายหลงไหลได้เลย ค่ะเรียนแน่นอนค่ะทีมก็ตั้งใจไว้ว่าเราจะเรียนร้องเพลงนะแล้วก็อาจจะมีติวเรื่องแบบบท โดยเฉพาะอะไรที่เป็นท่าทางแบบเซ็กซี่นิดนึง
ความรักของเราเป็นไงบ้างคะช่วงนี้
<laughs> ก็เหมือนเดิมค่ะยังไม่มีอะไรอัปเดต
เห็นแบบไม่มีลงรูปไม่มีอะไรกันเลยดูห่างๆกัน
ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะคะ ปกติค่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันพัฒนาจากเดิมกว่าเดิมไหมครับสำหรับตัวเราความรู้สึกเรา
มันก็เป็นปกติอะค่ะพี่จริงๆเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับแบบ
อ่า
ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรอะค่ะ ก็ถือว่ามันก็ปกติเหมือนเดิมไม่ได้มีแบบจะอัปเดตอะค่ะ
ยังได้คุยได้อะไรอย่างนี้กันเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะ
เออไม่ได้มีลดลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะก็ตามปกติค่ะ
บ่อยไหมครับหรือว่ายังไง
เออ ก็ใช่ถ้าเกิดว่าช่วงทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือค่อนข้างที่จะยุ่งนิดนึงแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดก็ยังปกติดี
คือเป็นเพราะว่าพี่ปานเขายังเจ้าชู้ไม่เลิกหรือเปล่าคะเพราะว่ายังมีคนเห็นว่าพี่ปานแอบไปหยอดความหวานให้กับสาวนอกวงการอะไรอย่างนี้
เหรอคะ ก็ปกติค่ะเหมือนเดิมอย่างที่บอกว่ายังปกติค่ะ <laughs> ไม่ใช่หมายความว่าคือ เท่าที่ก็ความสัมพันธ์ยังปกติเหมือนเดิมค่ะใช่
สำหรับเราเคยเห็นหรือว่าไปดูได้เห็นได้อะไร
พอทราบได้เห็นเคยบอกไหม
ในสิ่งที่เขา
ไม่เคยเลยค่ะไม่มีจริงๆแล้วก็ไม่มีเรื่องแบบนี้มาเข้าหูด้วยตั้งแต่
ส่วนตัวแล้วเราเชื่อใจพี่เขาไหมอะคะ
ทุกอย่างค่ะทีมว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเชื่อใจกันนะคะ
ตอนนี้ความสัมพันธ์คือลดไหมครับหรือว่าปกติเหมือนเดิมแบบว่า
ปกติเหมือนเดิมค่ะอย่างที่บอก
เออ
ค่ะว่าดีใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นนางเอกครั้งแรกที่เต็มตัวจริงๆนะคะทั้งดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ฝากมาด้วยค่ะว่านะคะอยากให้ทุกคนติดตามชมน้องนะคะส่วนเรื่องที่บอกว่าต้องเรียนร้องเพลงเขาบอกว่าอันนี้แน่นอนเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้น้องต้องร้องเพลงนะคะก็เลยต้องมีการเรียนเพิ่มเติมนั่นเองค่ะแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์กับหนุ่มสเตฟานหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าสเตฟานนะคะควงสาวขึ้นคอนโดก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าเป็นทัพทีมนะเดี๋ยวว่าไม่ใช่ทัพทีมแล้วเป็นสาวคนอื่น
ครับ อืม ครับ อ่า ครับ นั่นน่ะสิ เออ เออ
มันมีภาพออกมาแล้วไง
เออ
นะคะน้องเลยบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะปกติเหมือนเดิมค่ะแล้วเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่าสานสัมพันธ์มันเลยไม่สานต่อหรือว่ามันหยุดแค่นี้น้องบอกเลยว่าอ๋อเหรอคะก็ยังปกตินะคะก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ
ยังเชื่อใจกันเหมือนเดิมค่ะข่าวนั้นก็คือบอกแล้วว่าไม่น่าจะเป็นความจริง
ครับ อื
ก็รอดูกันต่อไปละกันนะจ๊ะ
ม ครับอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือซิลวี่แล้วก็ B1 นะคะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องครับติดชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเว็บไซต์ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ